ปุโรหิตกลัวพ่อขุนผาเมืองเราจะเป็นใหญ่พระเจ้าชัยวรมันจะรัก ลูกเขยคน เมืองสุโขทัยมากเมืองเพชรบูรณ์มากดักฆ่ากลางทางฆ่าไม่ได้ทางพ่อขุนผาเมืองก็เก่งวิชาโหราศาสตร์ฆ่าทหารเขมรตายหมดมันก็ปลุกทหารผีขึ้นมาสู้อีกโยม แต่คนไทยเรามีไสยเวทโยมเห็นไหมพอฝนตกโบกธงแค่นั้นแหละ ก็ให้ทหารพก ตะกรุดทุกคน เหมือนกับ อ้าวข้างในมันก็ดำหมด ถ้าก็ต้องทุบดิทุบแล้วพกไว้ก็มันฟันแทงไม่เข้าโยมแต่ชั่วแค่ถ่ายออกอ่ามันก็อ่ามันก็กินเข้าไปอีกก็เลยต้องทุบหม้อข้าวตัวเองกลัวพม่าจะรู้อ่ารู้สูตรอ่าว่ากินข้าวหุงด้วยพญางิ้วดำมันก็ทำบ้างก็สู้กันไม่ตายอะที่โยมคนนี้อ่า ไปที่ไหนที่ไหนพระเจ้าตากสินไม่เคยใส่อะไรเลยทำไมยิงไม่เข้าอะไรไม่เป็นไรอ่าก็กินข้าวหุงด้วยนี้อ่าก็เจอกับพ่อขุนผาเมืองเสกตะกรุดให้เหมือนกรมหลวงชุมพร ไปเรียนจากหลวงปู่สุขทำตะกรุดเอาให้ทหารแล้วจับโยนใส่ฉลามก็ยังไม่กล้ากินเลยโยม นี่ก็เช่นเดียวกันประวัติความเปลี่ยนเพราะว่าประวัติศาสตร์มันซับซ้อนโยมก็คิดดูพันกว่าปีกษัตริย์หนึ่งองค์ อายุถึงร้อยปีเอาให้อายุร้อยปีเลยนะก็ต้องพันเจ็ดร้อย หรือพันสามร้อยกษัตริย์โยม แล้วเขาคลังนอกนี้ที่จะถูกโผล่ขึ้นมานิยม อันนี้ก็คือ บ้านของโยมเมืองของโยมอยู่ข้างนี้จะถูกเจดีย์โยมที่ตรงนี้โยมนับถือพระพิฆเนศต่อพระพิฆเนศไว้ เจ้าเมืองทั้งนั้นเลยอยู่ตรงนี้โยม แล้วก็ทำมหาเจดีย์ไว้เพื่อพระเทศเอาไปแล้ว อาตมาก็มาแขวนไว้เนี่ยเต็มขนาดวันนั้นโดน
มีนะโมเป็นเขามีพระพุทธเจ้าแห่งเฮาก็ข้าเถินสาธุ พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา สิกขาคารวตา สมาธิคารวตา อัปปมาทคารวตา ปฏิสันฐานคารวตา โสวัจสตาอหังวันทานิสัพปทาเกติคารวตังสุตังไมหังสารนังคัจฉามิวายังคารวตัง สุหังพมมาโยติโหอหังกาสังขาคารวะปิติตังสาธุสาธุ ผริตวา นะเม ตังสเม ตา พัทันตา วิ ทินะตจิตตา ปริลัง ตัง พนัล ตู สัพเพกาเมจรู เป คิลิง สิขระทะเท จันตาริเค วิมา เน ทีเป รักเท จะคา เมตรูวนคหเน เคหะวัตถุม มหิเค เต ภุมมา จายัล ตุเท วาชรัลังตราวิสเม ยะคาขันทัพเม พนา คา ติงสันตา สันติเก ยัง ปุนิลวะจนังสา ธุเม สุนัลลัง ตู พุทธสวนการุอยัมปทันตาธรรมสวนการุอยัมปทันตาสังฆสวนการุอยัมปทันตา จุติโล เสนา จุทัง บุมพพัง อุสล จุติ อาโย สุติมังสาโทจุโธ อาภัสโร ตัง จุนติหัง วัน ทา สุมภาโร สุริล โท ธรรมโช โต สุภโสกโรติ มิยา ยัง ปันติเม เสโต นัสายะสุกิตา อาภัสรัง อุวมุนุปริยโมล สัง จุลติอา ปัสสัง อาภัส สโร ติ อิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะระหังสุขโต นะโม พุทธายะ ข้าพเจ้าพราหมณ์พงษ์พระพลมหาชัย หรือมหาจุนทะสัตตเทวาอิสวนธรรมยาน ข้าพเจ้าขอกระทำการพิธีบวงสรวงสักการะบูชา องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ในผืนพิภพ เป็นใหญ่ในผืนพิภพขององค์พญานาคราชทั้งสี่ทิศ แปดทักษาณวันนี้ ข้าพเจ้า ขออัญเชิญองค์เทพเทวาองค์เทวดาทั้งหลายทั้งสิบหกชั้นฟ้าและสิบห้าชั้นดิน ขอจบสเค ธรรมคตตามบทบาท ทั้งคำอัดคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทวดาเจ้า ท้าวเทวา เสด็จมาจากสวรรค์ชั้นวิมาน ทั้งสิบหกห้องช่องบนชั้นฟ้า ขออัญเชิญเสด็จมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญงานมงคล แบบตามยุบลแบบโบราณมินานมา ทั้งลูกพบนามพบจบรำเนา บนยอดเขา ท้องทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามรถราชรถหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพญาวาสุกีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีญาณ จงบันดาลมาช่วยด้วยเถิดหนา ขันเทวดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญ อยู่ตามรำเนาเขาเขินเนินภูผา ทางดำเนินเสด็จลง แล้วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัตตภี แล้วเสด็จประทับค่อยยับยั้ง เสด็จลงตรงนั่งประทับที่ เพื่อให้เลิกให้ใช้ในวันนี้ เนื่องในงานพิธี บวงสรวงท่านท้าวเวสสุวรรณ ให้มีความสุขความเจริญตลอดไปเทินสาธุสาธุ มะสา อหังกา ปัจจานุตัง ติ อิทธิอิทธิริอุปัง ติเก ยังนุสติกา ยา อุมหัง ยาปา ปะทิล โน อุเป โว นะ กา มา นุตัง อหัง มะมะสา